มาอีกแล้ว อัปเดตอีกแล้ว พี่น้องใกล้แล้ว นี่ต้น ใกล้สิเป็นรูปเป็นร่างแล้ว นี่อีก ดัดแปลง เฮ็ด เตียงให้มันงอ ใกล้แล้วเด้นี่ ตัวนี้ก็ถอดเหล็กออกแล้ว เอาใส่ที่แล้ว ตัวนี้ก็ถอดเหล็กออกแล้ว ใส่ที่แล้ว ต้นใหญ่ กำลังเปลี่ยนต้นใหญ่ใส่ มันสิเป็นส่ำใด ดูกันไปเรื่อยๆ ดูกันไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 ว้าย ก็นั่นเป็นต้นไม้ด่างตัวหั้นเว้ย คักแท้วะ เออ ไว้หั่นล่ะ สิเป็นโปยเซียนด่าง ฝนนี่บ่ ฝนนี่บ่ ฝนบ่ บ่โดนดอก เป็นหยัง โอ้ ไปเบิ่งแล้ว โอ้ย หาตกใจหมด ว่าอีว่าฝนนี่ตกห้ำยางบ่โดน
โอ้ย ว่าหันจะเรียนพุทธฝือ
แล้วครับ รอติดตามอีกโอกาสหน้า คันมันใหญ่ขึ้นมาก็สิเบิ่งให้เบิ่งไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิต้นบักใหญ่ บักใหญ่พู้นล่ะเด้อ สวัสดีครับผม เอา เฮ็ดหยังครับ โอ้ คือเป็นตาคันมันดีเลยครับ